ก็มาดูกันว่าว่าจะได้หรือเปล่า นี่โอกาสสุดท้ายถึงวันที่แปดใครไม่สุ่มถือว่าพลาดนะผม เกมเขาบอกไม่เอามาขายอีกแล้ว มาดูกัน rate drop ของระดับสีส้ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ rate drop ของระดับสีน้ำเงิน สามเปอร์เซ็นต์ rate drop ของระดับสีขาว ห้าสิบแปด และ rate drop ของบัตรทดลอง นี่ออกยากคุณผู้ชม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่จะได้ ต่อไปก็มาดูกัน คอลเลกชัน อันนี้ก็เหมือนกัน เกมไม่นำกลับมาขาย อีกนี้อันหนึ่งคุณผู้ชม ก็กล่องศพ แต่มันหมดไปแล้วที่มันเกมมันเอามาให้เล่นฟรีนะผมนั้น กระเป๋าเจนอส แล้วกระเป๋าอีกอันหนึ่งอ่ะผมอยู่อีกรหัสหนึ่ง แล้วก็หมัดนี้ผมไม่มีเงินเติม ผมก็ไม่เลยไม่มีไม่เคยซื้อครับผม แล้วก็ท่านี้ กระโดดสเก็ตบอร์ดอันนี้ผมก็มีแล้วนะ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่อยู่อีกรหัสหนึ่งนะครับผม อ่าตอนนี้ผมก็จะมาอยู่อีกรหัสหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นรหัสรองผม แต่มีอีกรหัสสามรหัสนะ นี่ มาดูผมก็มีชุดนี้เหมือนกันนะครับ ชุดไซตามะนี่ มีแค่ชุดเดียวนะครับผม แล้วก็ชุดหลายอย่างคุณผู้ชม ก็จะมีแค่นี้เลยผมแต่ผมเช็ดชุดเจนอสคงไม่มีครับ เออ ก็ฝากกันด้วยครับ ไปซื้อก่อนที่เกมมันจะเอาออกและไม่นำกลับมาขายแล้วนะครับผม